ขอต้อนรับเข้าสู่ Not Life Advice EP ที่ 10 นะครับ เช่นเคยนะครับ Channel นี้จะนำเอาสาระความรู้ต่างๆ มาแนะนำเสนอกันนะ แล้วก็เราก็ยังอยู่กับศาสตร์ MBTI หรือว่า Myers-Briggs Type Indicator นั่นเองนะครับ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อ 16 Personalities นั่นเองนะ ส่วนที่ต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาก็เรียกกันว่า Type หรือว่า Typing เฉยๆนะครับ สำหรับ EP นี้นะฮะเป็น Part 2 ของซีรีส์ของชาว Analyst หรือที่พี่ภูมิเรียกว่าชาวสีม่วงนะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันถึง Overview อุปนิสัยคร่าวๆของชาวสีม่วง ใน EP นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Core Needs Values Talents แล้วก็ Behaviors นะครับ ซึ่งพี่ภูมิคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในซีรีส์นี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่พี่ภูมิได้อธิบายไปใน EP ที่ 1 แล้วนะครับว่าคนเราเนี่ยมันก็เหมือนเมล็ดพันธุ์นะถ้าเราจะเป็นเมล็ดสีม่วงเนี่ยเราก็จะโตมาเป็นต้นสีม่วงออกใบสีม่วงออกดอกสีม่วงใช่ไหมครับซึ่งในศาสตร์เนี้ยมันก็เหมือนกันนะทุกอย่างอ่ะมันเริ่มมาจาก core need หรือเมล็ดพันธุ์นี่แหละนะครับ core need ก็คือความต้องการสูงสุดของเราอะเนาะ core need มันก็จะแตกออกมาเป็น values นะครับ หรือว่าค่านิยมนะครับแล้วก็จะแตกออกมาเป็น talents หรือว่าพรสวรรค์ สุดท้ายก็จะแตกออกมาเป็น behaviors หรือว่าอุปนิสัยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นตัวสีม่วงหรือเปล่านะให้เราดูที่ talents แล้วก็ behaviors ว่าตรงไหมนะครับถ้าตรงเนี่ยเราก็ค่อยย้อนกลับไปดูที่ values นะครับสุดท้ายก็ย้อนกลับไปที่ core needs นะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการ reverse engineer นะก็คือจากปลายทางเนี่ยกลับไปหาต้นทางนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นตัวสีม่วงจริงการที่เราได้รู้ทั้ง4อย่างเนี้ยแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันจะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างสมดุลแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ อีกทั้งยังทำให้เรารู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรเรามีพรสวรรค์ด้านไหนเราจะได้หมั่นใช้พรสวรรค์นั้นๆของเรานะครับ ยิ่งเราใช้ talent ของเรามากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีความสุขกับชีวิตมากเท่านั้นเนาะเพราะว่ามันก็คือการที่เราไปกระตุ้น core needs โดยตรงของเราเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP ที่1นะครับพี่ภูมิแนะนำให้ย้อนกลับไปดูกันก่อนก็ได้นะครับ เพราะในนั้นเนี่ยพี่ภูมิได้สรุป core need ของทุกสีไว้แล้วนะ Core needs ของชาวสีม่วงนะครับ1ก็คือความเชี่ยวชาญชำนาญและความสามารถในการควบคุมตัวเองนะ เมื่อชาวสีม่วงสนใจอะไรเนี่ยเขาก็จะค้นคว้าเรียนรู้อย่างลึกซึ้งนะครับจะฝึกฝนตัวเองจนเกิดความชำนาญนะครับอาจจะไปถึงขั้นเป็น expert เลยก็ได้นะซึ่งการที่จะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยมันต้องการความสามารถในการควบคุมตัวเองระดับหนึ่งเลยนะเราต้องมุ่งมั่นเราต้องบังคับใจตัวเองให้ฝึกฝนไปเรื่อยๆให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ Core need อันที่ 2 ก็คือความรู้และความสามารถนะครับ ชาวสีม่วงเนี่ยจะเครียดมากเลยนะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งไม่มีความสามารถนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยชาวสีม่วงก็อยากจะใคร่รู้ว่าไอ้สิ่งต่างๆในจักรวาลเนี่ยมันทำงานกันยังไง อยากจะรู้องค์ความรู้แห่งจักรวาลนะครับ อยากจะนิพพานทางความรู้นะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อสนอง core need นี้นะครับ ชาวสีม่วงจึงชอบการแก้ปัญหาโดยการใช้ตรรกะ การค้นหาความรู้ใหม่ๆนะครับ การฝึกฝนตัวเองให้เชี่ยวชาญ หรือว่าเป็น expert ในอะไรบางอย่างนั่นเองนะ Core need 2อย่างนี้ก็จะแตกออกมาเป็น values หรือว่าค่านิยมของชาวสีม่วงนะครับ ชาวสีม่วงจะมีค่านิยมว่า ultimate truth สำคัญที่สุดนะ คือเป็นคนที่ต้องการความจริงอะ just give me the truth นะครับ ฉันจะรู้สึกยังไงมันก็เรื่องของฉันเนาะ ขอแค่ความจริงมาก็พอนะครับ แล้วก็ชาวสีม่วงเนี่ยจะชอบตรรกะหรือว่าไอเดียที่ถูกต้อง perfect คือเป็นตรรกะที่ไร้ช่องโหว่อะสามารถนำไปใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะครับ ชาวสีม่วงยังให้ความสำคัญกับความรู้ ความคิดไอเดียนะ โดยต้องเป็นความรู้ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าจริงอ่ะ อันนี้ก็คือกลับไปที่ ultimate truth เมื่อกี้นะครับ เพราะการเรียนรู้อะไรที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยมันเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะ ซ้ำแล้วเนี่ยเราต้องกลับไปแก้ไอ้ข้อมูลที่มันผิดๆเหล่านั้นด้วยนะครับ ชาวสีม่วงเนี่ยจะชอบการค้นคว้าการพัฒนานะครับ ชอบนวัตกรรม innovation ใหม่ๆนะ ชอบการตั้งคำถามเชิงตรรกะ ก็เลยทำให้ชอบการปะทะกันด้านความคิดนะครับ ชอบที่จะพบปะพูดคุยกับคนที่มีความรู้ คนที่มีประสบการณ์นะครับ เพื่อที่ว่าจะแชร์ไอเดียหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะ โดยเฉพาะการพูดคุยองค์ความรู้ที่มันลึกๆเนี่ย ทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อสนอง core need ในการต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่า expert นั่นเองนะครับสำหรับชาวสีม่วงเนี่ยมันไม่มีการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าไปกว่าการได้สนทนาแบบนักปราชญ์จิบชากันอีกแล้วนะครับ การที่ได้มี intellectual conversation เนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟินมาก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 สำหรับชาวสีม่วงเลยนะเอาละครับเข้าเรื่องสำคัญแล้วนะ นั่นก็คือ talents หรือว่าพรสวรรค์ของชาวสีม่วงนั่นเองนะครับ ซึ่ง talents เหล่านี้มันก็แตกออกมาจาก values ที่พี่ภูมิเพิ่งพูดไปเมื่อครู่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าใครที่กำลังสงสัยตัวเองว่าเป็นชาวสีม่วงไหมนะครับ ให้นึกย้อนกลับไปถึงงานหรือว่าตำแหน่งที่เราเคยทำนะครับ หรือแม้แต่ว่าวิชาเรียนหรือว่าโปรเจกต์ที่เราเคยทำตอนสมัยเรียนน่ะสิ่งที่เราเคยทำแล้วรู้สึกดี รู้สึกอิ่มเอิบ รู้สึก fulfill นะครับ ว่ามันทำให้เราได้ใช้พรสวรรค์หรือว่า talent ที่พี่ภูมิกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยหรือไม่นะครับ ถ้าได้ใช้เยอะก็แสดงว่าเราน่าจะเป็นชาวสีม่วงนั่นแหละ ส่วนคนที่มั่นใจว่าตัวเองคือชาวสีม่วงแน่ๆแล้วเนี่ย ก็ให้หมั่นใช้ talent เหล่านี้นะครับ talent แรกนะครับก็คือการวางแผนระยะยาวนะ ชาวสีม่วงเนี่ยจะสามารถคาดเดาสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต จะคำนวณอัตราความน่าจะเป็นนะครับ แล้วก็จะรับรู้ถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยจะเตรียมแผนไว้หลายแผนสำหรับหลายๆสถานการณ์เนาะ การคิดแบบนี้นะครับเป็นการมองโลกแบบนามธรรม คือจับต้องไม่ได้เนาะ เป็นเพียงจินตนาการนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับการวางแผนของชาวสีฟ้าเนาะ ซึ่งเป็นการวางแผนระยะสั้นกว่านะครับ เช่นการเตรียมงานด้านโลจิสติกต่างๆเนาะ พรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งของชาวสีม่วงคือการคิดค้นทฤษฎีนะครับ ก็คือการพยายามหาคำอธิบายต่อสิ่งต่างๆนั่นเองนะ ไอ้คำอธิบายที่ดีเนี่ยมันก็ต้องอธิบายได้ในหลายๆอย่างต่างศาสตร์ต่างสาขากันเนาะ ซึ่งคำอธิบายเหล่านี้มันก็จะกลายมาเป็นทฤษฎีนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อชาวสีม่วงคิดค้นทฤษฎีได้นะ มันก็ต้องมีการทดสอบว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าใช่ไหม ก็เลยทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยเก่งเรื่องการ test run ในหัว หรือว่า run simulation ในหัวนะครับ ว่าทฤษฎีนั้นๆน่ะมันถูกต้องไหมนะ ผสมกับความสามารถด้านการวางแผนเนี่ย ก็เลยทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยเก่งเรื่องการคิด scenario ต่างๆนะครับ คิดว่าอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็คือคิดหลายๆ scenario คิดหลายๆอนาคตอะ อนาคตนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เยอะ อนาคตนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชาวสีม่วงยังเก่งเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะ การใช้ตรรกะผสมกับความคิดเชิงนามธรรมที่มันจับต้องไม่ได้อะ ความสามารถในการย่อยข้อมูลนะครับ แล้วก็การลำดับความสำคัญนะ มันทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับ ก็เลยจะเก่งเรื่องการคิดอย่างเป็นระบบไปด้วยนะ สิ่งที่ใช้งานได้จริงในโลกจริงๆนี่ก็คือหารบิลเก่งนะครับ ก็คือว่าเวลาไปเที่ยวกันนะมันก็จะมีบางคนที่ออกค่าอาหารไปก่อน บางคนออกค่าขนม บางคนออกค่าเหล้าไปก่อนใช่ไหม แล้วเราก็จะค่อยมาหารกันทีหลังใช่ไหมครับ แต่บางคนก็ไม่กินเหล้า บางคนก็มาไม่ทันอาหารมื้อนั้นมื้อนี้นะครับ การมองทุกอย่างเป็นระบบหรือว่ามองแบบ Microsoft Excel เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนี้ได้อย่างง่ายดายเนาะ การคิดแบบนี้นะครับก็จะนำไปสู่การออกแบบระบบต่างๆ เช่นระบบใหญ่ๆที่ใช้คุมคนทั้งองค์กรได้นะครับ อย่างกลุ่มพี่ภูมิเนี่ย พี่ภูมิสังเกตว่าเวลาไปเที่ยวกันนะ ชาวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นคนที่แบบวางแผนจัดการนู่นนี่นั่นให้ใช่ไหม ส่วนอย่างพี่ภูมิเนี่ยก็จะคือตอนจบทริปอะนะครับ ใครกินอะไรไปใครต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย พี่ภูมิจะทำ Excel มาแบบหรูหรามาก <laughs> แล้วก็ส่งให้คนในกลุ่มไปจัดการโอนตังกันให้เรียบร้อยนะครับ กลับไปที่การวางแผนนะฮะนอกจากจะวางแผนเก่งแล้วเนี่ยชาวสีม่วงยังเก่งในเรื่องการบังคับให้คนทำตามแผนด้วยนะ คือการนำแล้วก็ต้อนฝูงคนให้มันอยู่ในแผนที่วางไว้เนี่ยเป็นพรสวรรค์ของชาวสีม่วงเลยนะครับ ผสมกับความสามารถในการออกแบบระบบเนี่ยทำให้ชาวสีม่วงมีความสามารถในการที่จะหาคนที่ใช่มาทำหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับ the right man for the job นะ เพราะเขาจะรู้ว่าฟันเฟืองไหนจะเหมาะเอามาใส่ในระบบที่เขาออกแบบไว้เองนะครับ ทั้งหมดนี้จึงทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยเก่งเรื่องการจัดการแบบองคาพยพ คือการสร้างระบบมาช่วยในการบริหารคนหมู่มากนะครับแล้วก็เลือกคนที่เหมาะสมเข้ามาทำตำแหน่งหน้าที่ที่เหมาะสมแล้วก็ผลักดันองค์กรทั้งหมดเนี่ยให้เคลื่อนไปอย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับชาวสีม่วงยังเก่งในเรื่องการคิดต่างหรือว่า differential thinking นะครับชาวสีม่วงเนี่ยมีพรสวรรค์ด้านการมองจากมุมที่แตกต่างนะครับแล้วก็จะคิดอะไรก็จะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอนะเพื่อจะทดสอบตรรกะหรือว่าทฤษฎีของตัวเองนะครับ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องของการ test run ทฤษฎีในหัวตัวเองเหมือนกันนะครับ การมองปัญหาจากหลายๆมุมเนี่ยทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยสนุกกับการที่จะพูดคุยถกเถียงเชิงลึกในหัวข้อที่เขาสนใจเนาะ ชาวสีม่วงยังเก่งในเรื่องของการแยกแยะแบ่งกลุ่มหรือว่า categorize สิ่งต่างๆนะครับความสามารถในการจำแนกแยกแยะแล้วก็แบ่งข้อมูลออกเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยสามารถจะย่อยข้อมูลเพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อได้เนาะ แล้วชาวสีม่วงก็จะเก่งเรื่องการ brainstorm นะครับหรือว่าการหานวัตกรรมใหม่ๆการคิดนอกกรอบการ think outside the box นะครับ โดยเฉพาะ INTP แล้วก็ ENTP ที่มีฟังก์ชัน extroverted intuition นะ เมื่อมีพรสวรรค์อย่างนี้แล้วนะครับก็เลยทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยเหมาะที่จะทำหน้าที่ตำแหน่งดังต่อไปนี้นะ คือพี่ภูมิจะขอแบ่งชาวสีม่วงเป็น2กลุ่มแล้วกันเนาะกลุ่มที่กล้าสั่งคนอื่น กับกลุ่มที่ไม่กล้าสั่งคนอื่นนะครับ ไอ้กลุ่มที่กล้าสั่งคนอื่นเนี่ยจะทำหน้าที่ผู้อำนวยการผู้บังคับบัญชาสั่งการหรือว่า director ได้ดีนะครับ พวกเขาจะถนัดสื่อสารด้วยประโยคคำสั่งมากกว่าประโยคบอกเล่านะ ก็คือสั่งเก่งอะแหละ อย่างที่บอกนะครับว่าชาวสีม่วงประเภทนี้นะครับจะสามารถมองออกว่าคนไหนมีความสามารถเหมาะสมที่จะนำเข้ามาในทีม แล้วก็ไม่กลัวที่จะ assign ตำแหน่งหน้าที่ที่ชัดเจนให้นะครับ ด้วยประการฉะนี้ก็เลยทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยเป็นผู้บัญชาการที่สามารถเคลื่อนทัพอย่างเป็นองคาพยพได้นะครับ ส่วนชาวสีม่วงที่ไม่กล้าสั่งคนอื่นน่ะก็จะเก่งเรื่องการออกแบบนะครับ ก็จะเหมาะที่จะเป็นนักออกแบบนวัตกรหรือว่า innovator นะ เพราะองค์ความรู้ที่สะสมมาประกอบกับความสามารถในการคาดเดาเทรนด์เนี่ยทำให้ชาวสีม่วงรู้ว่าโลกในอนาคตเนี่ยต้องการอะไรนะครับ จึงเหมาะในการที่จะค้นคว้าประดิษฐ์สิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆนะครับ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเนาะ ก็คือการสร้าง demand ที่ยังไม่เกิดขึ้นน่ะ ให้นึกถึงสตีฟ จ็อบส์นะครับ ตอนที่เขาคิดค้น iPod iPhone หรือว่า iPad ขึ้นมานั่นเองนะ นักวางแผนนักยุทธศาสตร์ strategist ชาวสีม่วงส่วนใหญ่เนี่ยมักจะยึดติดกับองค์ความรู้แบบ ultimate truth นะครับ คือผ่านการทดสอบแล้วว่าจริงนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกสถานการณ์ มันแปลว่าองค์ความรู้นั้นๆจะต้องได้ผลทั้งในอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะ ดังนั้นชาวสีม่วงมักจะค้นหาสิ่งที่เป็น eternal นะครับ ก็คืออยู่ไปตลอดกาลนะ ทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยมักจะมองอนาคตแบบไกลๆยาวๆนะ ถ้าสิ่งที่เขาทำวันนี้ไม่มีผลอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นการเสียเวลาเปล่าที่จะทำนะครับ มันทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยเก่งด้านการวางแผนระยะยาวมากๆนะครับ นักวางระบบหรือว่า architect นะชาวสีม่วงเนี่ยจะคิดอย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็จะมองเห็นระบบย่อยๆ ระบบเล็กๆ ในระบบใหญ่ๆเนาะ แล้วก็จะทำอะไรที่เป็นระบบแล้วก็มีแบบมีแผนเสมอนะครับ ซึ่ง Architect ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดความอยู่แค่การเป็นสถาปนิกออกแบบบ้านหรือว่าตึกนะครับ แต่มันหมายถึงผู้ออกแบบอะไรก็ได้อะ อย่างชาวคริสต์ก็จะบอกว่าพระเจ้าคือ the architect เหมือนกันใช่ไหม ถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่พี่ภูมินำเสนอนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วถ้าดูแล้วมีคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะก็เชิญกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ Talent ทั้งหมดเนี้ยก็จะแตกออกมาเป็น behaviors หรือว่าอุปนิสัยของชาวสีม่วงเนาะ ชาวสีม่วงเนี่ยจะมองเวลาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็คือ infinity time frame เนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันมาจากค่านิยมของ ultimate truth ความจริงหรือว่าข้อมูลที่แท้ true มันต้องผ่านการทดสอบของกาลเวลาได้เนาะ ตรรกะที่ไม่มีช่องโหว่ระบบที่สมบูรณ์แบบ หรือแม้แต่บริษัทต่างๆที่มีความ perfect อ่ะมันต้อง work ในทุกสถานการณ์นะทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับมันต้องไม่มีวันย่อยสลายไปตามกาลเวลา ดังนั้นเนี่ยชาวสีม่วงก็เลยเป็นผู้ที่อยู่เหนือกาลเวลานะ ในขณะที่ชาวสีเหลืองจะโฟกัสกับปัจจุบัน ชาวสีฟ้าเนี่ยจะโฟกัสกับอดีตนะครับ แล้วชาวสีเขียวจะโฟกัสกับอนาคตนะ ชาวสีม่วงเนี่ยจะค้นหาอะไรที่อยู่เหนือกาลเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยหลงลืมมิติของกาลเวลาไปบ้างนะครับ ก็คือจะกะเวลาที่ใช้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดอ่ะ อย่างเช่นจะทำสิ่งนี้มันอาจจะใช้เวลาปีนึง แต่พอทำจริงแล้วเฮ้ยแม่งกลายเป็น2ปี3ปีเว้ย ชาวสีม่วงแล้วก็ชาวสีเขียวเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือ welcome การเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าชาวสีเขียวอ่ะจะเปลี่ยนแปลงให้โลกเนี่ยน่าอยู่ขึ้นสำหรับทุกคนนะครับ คือโลกมันอาจจะไม่ได้ perfect นะมันอาจจะไม่ได้อยู่ยงคงกระพันหรอก แต่ตราบใดที่โลกนี้มันสวยงามนะครับแล้วก็ทุกๆคนอยากจะอยู่เนี่ยชาวสีเขียวก็โอเคนะฮะ แต่ชาวสีม่วงเนี่ยจะคิดโลกที่มันแบบสมบูรณ์แบบขึ้นมานะครับโลกที่จะอยู่ได้ทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับ แล้วชาวสีม่วงก็มักจะยัดเยียดโลกหรือว่าระบบที่ตัวเองคิดขึ้นมาเนี่ยให้กับคนอื่นนะ ไม่ว่าคนอื่นๆจะอยากอยู่ในโลกนี้หรือไม่ก็ตามนะครับ เพราะเชื่อว่าระบบเนี้ยมันดีจริงๆนะในระยะยาวนะครับทุกคนนะควรจะทำตามนะ อย่าถามมากเลยเพราะว่าขี้เกียจอธิบายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะธานอสเลยนะ เพราะว่าจักรวาลเนี้ยประชากรมันล้นเกินไปแล้วนะครับวิธีการเดียวที่จะจัดการให้จักรวาลนี้อยู่ต่อไปได้ก็คือการดีดนิ้วแล้วก็ล้างประชากรออกครึ่งหนึ่งไปเลยนะครับเชื่อเถอะว่ามันดีกว่าสำหรับทุกคนในระยะยาวนะ โอเคนะครับการให้ตัวอย่างแบบธานอสมันอาจจะ extreme เกินไปหน่อยนะแต่ว่าเพื่อนๆก็คงจะเห็นภาพกันเนาะ ชาวสีม่วงนะครับก็จะมีอุปนิสัยที่ใช้ภาษาที่ชัดเจนนะการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเพื่อที่อีกฝ่ายจะได้เข้าใจ 100% เนี่ย คือชาวสีม่วงจะไม่ชอบคนที่พูดกำกวงจับจุดไม่ได้ถามลงลึกๆแล้วตอบไม่ได้นะครับ ก็ชาวสีม่วงก็จะมีนิสัยที่ชอบใช้ถ้อยคำที่ชัดเจนพูดห้วนๆ อันนี้มันก็มาจาก core need เรื่องความรู้และความสามารถนะก็คือคนที่ยิ่งรู้เยอะยิ่งเก่งก็จะยิ่งพูดน้อยใช่ไหม ชาวสีม่วงยังชอบวิจารณ์ด้วยนะครับอันเนี้ยมาจาก values ความสัมพันธ์แบบนักปราชญ์เนาะ ด้วยการชอบคิดหลายๆมุมเนี่ยทำให้ชาวสีม่วงชอบตั้งคำถามแล้วชาวสีม่วงก็จะหลงไหลไปกับความเก่งนะ ก็เลยมักจะชี้จุดอ่อนของผู้อื่นออกมานะครับซึ่งสำหรับชาวสีม่วงแล้วเนี่ยมันคือฉันกำลังทำ favor ให้คุณอยู่นะคุณจะได้แข็งแกร่งขึ้นไงนะครับ แต่เพราะว่าชาวสีม่วงเนี่ยพูดเล่นไม่เก่ง small talk ไม่เป็นพูดจาห้วนๆไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นอ่ะคนอื่นก็มักจะมองคำวิจารณ์เหล่านั้นน่ะว่าเป็นการคอมเมนต์แง่ลบเนาะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับคนที่ชาวสีม่วงวิจารณ์หนักที่สุดก็คือตัวพวกเขาเองนั่นแหละ ทำไมฉันไม่เก่งทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จสักที ทำไมฉันทำเหมือนคนอื่นไม่ได้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสีทุกคนก็ใช้คำวิจารณ์กันหมดนั่นแหละนะ สีเหลืองเนี่ยจะวิจารณ์ถ้าคุณไม่ลงมือทำสีฟ้าจะวิจารณ์ถ้าคุณไม่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติ ส่วนสีเขียวเนี่ยจะวิจารณ์ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับ สีม่วงเนี่ยก็จะบ้าเรียนบ้าความรู้นะโลกของชาวสีม่วงอ่ะจะเต็มไปด้วยความรู้นะครับการหาความรู้ใหม่ๆการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้อื่นนะครับ ชาวสีม่วงก็เลยจะชอบตั้งสมมติฐานนะด้วยนิสัยที่ชอบทดลองค้นคว้าแล้วก็วิจัยเนี่ยก็เลยทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยชอบใช้คำว่าถ้าเกิดแบบนี้จะเป็นยังไง ทำให้ชาวสีม่วงเนี่ยคิดเชิงทฤษฎีนะครับ ก็คือมองปัญหาจากหลายๆมุมแล้วก็ตั้งสมมติฐาน ใช้คำว่าถ้าเยอะๆนะ ซึ่งมันทำให้การคิดการพูดของชาวสีม่วงอ่ะจะมี condition ตลอดนะครับ อันนี้ก็มาจาก talents ที่ชอบคิด scenario เนาะ ภาษาแบบเงื่อนไขอ่ะประโยคเช่นถ้า A ให้ทำ B ถ้า C ให้ทำ D ซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็คือ if then statement ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เลยนะ พี่ภูมิว่าการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ basic มากๆสำหรับชาวสีม่วงเนาะ ชาวสีม่วงก็เลยจะมีคำพูดติดปากว่าตามหลักแล้วตามทฤษฎีแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ หรือว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น แต่มันมีความเป็นไปได้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชาวสีม่วงเนี่ยก็เลยจะชอบค้นหาความจริงเนาะ คือชาวสีม่วงจะให้ความสำคัญกับความจริงที่เกิดขึ้น ความจริงที่ไม่บิดเบือนผ่านความเห็นของคนอื่นอ่ะ การแยกความเห็นแล้วก็ความรู้สึกของมนุษย์ออกจากข้อมูลเนี่ยมันทำให้ชาวสีม่วงอ่ะวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะสังเกตได้ง่ายมากๆเลยนะ ชาวสีม่วงเนี่ยจะมีโลกส่วนตัวสูงนะครับ ชาวสีม่วงจะมีความสามารถที่จะดิ่งในความคิดหรือว่าสิ่งที่ตนสนใจอยู่นะ การใช้สมาธิแบบ hyper focus เนี่ยมันก็เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียก็คือมันมักจะทำให้ชาวสีม่วงเนี่ย ครุ่นคิดอะไรอยู่คนเดียวตลอดเวลาจนลืมสังเกตสิ่งรอบๆตัวไปนะครับ ลืมไปว่ามันมีคนอยู่รอบๆข้างนะครับ ผู้อื่นก็เลยอาจจะมองชาวสีม่วงว่าเหม่อลอยล่องลอยอยู่คนเดียว หรือว่ากำลังอยู่ในโลกส่วนตัวอะไรก็ไม่รู้เนาะ ชาวสีม่วงก็จะเป็นคนที่สุขุมนะครับ อันเนี้ยมันมาจาก core need ของการที่ต้องการเป็น expert นะครับ คือชาวสีม่วงอ่ะต้องมีสมาธิจึงจะวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้นะ ดังนั้นเนี่ยความสุขุมจากภายในจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ชาวสีม่วงยังชอบทำงานในที่ที่เงียบๆปลีกวิเวกจากผู้คนนะฮะ ซึ่งไอ้ความสุขุมเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าชาวสีม่วงจะไม่มีอารมณ์โกรธหรือว่าหงุดหงิดนะครับ ชาวสีม่วงหลายคนที่พี่ภูมิรู้จักเนี่ยจะหงุดหงิดมากถ้ากำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ แล้วมีคนมาชวนคุย ก็คือมาแทรกหรือว่ามา interrupt train of thoughts นั่นเองนะ ก็จะมีสีหน้าที่แบบ เบ้ๆนิดนึงนะครับ อีกเรื่องก็คือจะไม่ชอบสบสายตาคนเวลาพูดเนาะ เพราะว่าการมองเข้าไปในตาคนอื่นอ่ะมัน distracting มากนะ ไม่เหมือนชาวสีเหลืองที่มี extroverted sensing นะครับ พวกชาวสีเหลืองอ่ะจะชอบสังเกตพฤติกรรมสีหน้าคนเวลาพูดด้วยนะ แต่สำหรับชาวสีม่วงอ่ะจะรู้สึกว่ามันมากวนกระบวนการความคิดของเราอะนะครับ คือแบบมองตาเรา blank อ่ะนะ ชาวสีม่วงจะใช้เหตุผลนะครับ ทุกสิ่งอย่างต้องมีเหตุผลนะ เมื่อใครพูดอะไรเสนออะไรเนี่ย ชาวสีม่วงจะถามถึงเหตุผลเสมอนะครับ คือจะไม่ปักใจเชื่อถ้าไม่เห็นข้อมูลนะ เวลาใครมาพูดอะไรเนี่ย ชาวสีม่วงก็จะไม่เชื่อทันทีนะ แล้วก็จะตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งที่คนนี้พูดอ่ะมันจริงหรือเปล่านะครับ ชาวสีม่วงจะ question คนว่าเขามีตรรกะอะไร ในขณะที่ชาวสีเหลืองอ่ะจะ question คนว่าเขามีผลประโยชน์อะไรนะ ส่วนชาวสีเขียวอ่ะจะ question คนว่าที่เขาทำแบบนี้เขามีแรงบันดาลใจอะไรนะครับ แล้วก็ชาวสีม่วงจะเกลียดความซ้ำซากมากๆนะครับ คือเขาจะคิดแก้ระบบให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลานะ เมื่อมีใครจ่ายงานมา ชาวสีม่วงก็จะคิดว่าจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้น ทำยังไงให้มันเป็นระบบมากขึ้น ทำยังไงให้มันแม่นยำขึ้นนะครับ ก็คือ revise reiterate หรือว่าปรับระบบไปเรื่อยๆเนาะ ชาวสีม่วงเนี่ยจะไม่ค่อยชอบทำอะไรที่แบบซ้ำๆไปเรื่อยๆ โดยไม่มีความหมาย ไม่มีการพัฒนา มันเป็นการ drain energy อย่างมากเลยนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดที่พี่ภูมิพูดมาก็เป็น behaviors หรือว่านิสัยที่ชาวสีม่วงแสดงออกมานะ รวมๆแล้วก็จะพูดว่าชาวสีม่วงก็เป็นเนิร์ดดีๆนี่เองนะครับ EP หน้านะเรายังจะอยู่กับชาวสีม่วงกันนะ แล้วพี่ภูมิก็จะมาแยกว่าชาวสีม่วงแต่ละ type ต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็จะมาให้ตัวอย่างชาวสีม่วงนะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยมุมมองที่ชาวสีม่วงมีต่อโลกนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้พี่ภูมิพอแค่นี้ก่อน ไปแล้ว